สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีเพียง เอฟ ซี เด็ดไกลอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนี่ อาพรทิพย์กับไอ้หนุ่มก้านยาวมา ตากอากาศครับวันนี้นี่ รับชม ตากอากาศ มาตากอากาศนะครับวันนี้นี่เล่นโคลนนอกบ้าน ถึงเวลาสมบูรณ์เต็มที่แล้ว ได้มาผ่อนคลายไปในตัวนะครับนี่ รู้ว่าเสียงแต่ใจมันรักนะครับ ธรรมดาใกล้จะตกมันอย่างนี้ ไม่ออกจากหลักนะครับนี่ ดูขมับเต็มปุ๊บเลยครับกินอ้อยเมื่อวาน กินอ้อยเยอะนี้จะรู้เลยขมับเต็ม ไม่ได้ใจมันรักครับ ต้นหลักผูกดี อยู่ใกล้น้ำได้เล่นโคลน สมบูรณ์ พูนผล ได้เล่นโคลนได้กินหญ้าอิ่มช้างจะสมบูรณ์ดีนะครับ นี่คือ สิ่งที่บรรพบุรุษ สืบตกทอดไว้ให้นะครับ เข้าร่มก่อนครับร้อน โบราณสอนไว้นะครับช้างจะอยู่กับธรรมชาติ ได้เล่นโคลนได้กินหญ้ามันจะสมบูรณ์ครับเนื้อหนัง อู้หมดแดง เนาะ เนื้อหนังผิวพรรณก็จะดี สมัยแต่ก่อนเขาจะปล่อยเลี้ยงตามธรรมชาติน้ำมูลน้ำชีนั่นครับ แต่สมัยเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ได้อยู่แต่มันน้อยครับเหลือน้อยวิธีการเลี้ยง อยู่กับธรรมชาติ มันโยกแท้นะ ตกมันต้นนี้งานเข้าเลย ถ้ามันออก ต้องย้ายไปอยู่ต้นนู้นคอยชั่วต้นเป็น อันนี้ ที่มันตายไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ ดินมันถมถมเยอะนะครับถมรากถมอะไร ด้านล่าง แต่ก่อนมันก็ไม่ตายนะครับนี่ ไม่ใช่ว่าช้างทำตายนะครับนี่ เปลือกยังปกตินะครับที่มันตายเพราะดินดินเยอะนะครับ ดินมันถมรากเยอะ การหายใจของต้นไม้มันไม่มีนะครับนี่ ดิน ดินมันถมสูง เรียกว่าไงทับถมสูงนะครับดินสูง สูงเกินไป เลยให้เขาตายเสียดายนะครับนี่ร่มดีด้วยต้นนี้นะครับ ถ้าเปลือกมันมันออกรอบต้นถึงถึงจะตายนะครับถ้าช้างแทงนะครับแทงเปลือก เราจะรู้ดีนะครับ เสียดายเสียดายแต่ทำยังไงได้นะครับ พอได้ผูกได้เล่นโคลน โอ้ อีเนาะไอ้เจ้ากี่มากินเนาะ แล้วก็มาใหม่เฮ้ยเบิ่งหน่อย มามา มาเฮ้อเฮ้อ อีเฮ้อไอ้กี่มาดิ เฮ้อเฮ้อ เออ จัดไปกลัวอะไรไม่จมหรอก อืม ตามสบาย เต็มที่เลย โอ้ยไอ้เจ้าหลอดเลยไหม โอ้ยเบียดเงาไป ไอ้จีน่าจริงกันนี่ ให้เล่นไม่เล่นนะครับ ดูนางจะไปไหน อ๋อ เออเนาะ อ๋อ ไปไหนว่าจะไปไหน เออ อืม เอา อืม อิสระโอ้ยชนต้นไม้นะเขาดู ดมดูก่อนเออดมดู ใช้งวงสัมผัสก่อนมันนั้นชนนะครับนี่ เออ ไป นี่นะครับความสุขของช้างความสุขของควาน ความสุขของ เอฟ ซี ถ้าควานช้างมีประสบการณ์ก็อย่างนี้นะครับการเลี้ยงดู การเลี้ยงดู มันก็จะรู้ เออเจ้ากันเป๊ะเออ ควานช้างมีประสบการณ์ก็จะรู้นะครับนี่ ช้างมีสุขภาพดีได้เล่นโคลนได้เล่นอะไรนะครับนี่ นี่ ผ่อนคลายสบายเนื้อสบายตัว ไม่เล่นก็ไม่เล่นแล้วครับ อากาศไม่ค่อยร้อนด้วยวันนี้ มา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  มามา มา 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 สายตานี่รู้เลยนะครับนี่สายตาอยู่ด้านนอก เวลาอยู่ด้านนอกแล้วอันนี้สมบูรณ์เต็มที่นะครับพลายโค้กรอวันที่จะ เปิด บ่อน้ำมันแค่นั้นนะครับนี่ รอแค่จังหวะ เวลา และโอกาส มันแล้วแต่นะครับนี่ จังหวะความมีประสบการณ์เท่านั้นที่จะรู้ใจกันนะครับนี่ มีประสบการณ์เท่านั้น ช่วงอยู่วัยวัยวัยอย่างนี้นะครับ เป็นวัยที่เขากำลังเร็วนะครับสมบูรณ์ยี่สิบสี่ปีพลายโค้กนี่ ประสบการณ์ที่เราเคย ดูแลกันนะครับเราก็จะรู้นะครับ มันก็เหมือนง่ายนะครับแต่ไม่ใช่ง่ายนะครับถ้ามีประสบการณ์ ช้างรุ่นนี้ถึงจะปล่อยให้ตกมันได้นะครับแต่ต้องระวัง เราอย่าประมาท อย่าประมาทและต้องระวังให้เต็มที่นะครับอยู่ในช่วงนี้นี่เราจะรู้นะครับ เวลาสายตาแววตา อยู่ในบ้านกับอยู่นอกบ้านมันจะต่างกันนะครับ เราจะสังเกตรู้เลย ถ้าควานมีประสบการณ์จะรู้นะครับนี่ คำสั่งนี้จะจะเวลาสั่งอีกอย่างทำอีกอย่างนะครับ นี่แหละครับวิถีชีวิตใจรักล้วนๆนะครับนี่ที่จะทำได้อย่างนี้นะครับ สมบูรณ์แล้ว พลายโค้กเต็มที่แค่รอแค่เวลานะครับไม่รู้จะวันไหน สมบูรณ์หุ่นไม่ให้แต่ใจรักนะครับหุ่นแบบนี้นะครับนี่ หุ่นเขาจะตกมันก็แบบนี้นะครับนี่ เราจะรู้ว่า จังหวะไหนนะครับ หุ่นเหมือนช้าง แบบไม่สมบูรณ์แต่ว่าสุดยอดนะครับนี่ บางทีสายตาถ้าคนบางคนไม่รู้ช้าง ไม่รู้เขาว่าช้างมันจะสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับคือว่าผอมนะครับนี่แต่ไม่ใช่นะครับ เรารู้เรารู้นะครับ เราดูแลเขาทุกวัน เราจะรู้นี่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้เรื่อยมานะครับเป็นกำลังใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโชคดีมีชัยทุกท่านครับ